สวัสดีครับ แฟนๆช่องผอ.โจ้ Channel นะครับ วันนี้นะครับ พามาดูนาข้าวนะครับ นาข้าวที่
เราหยอดไปประมาณ
ไหนเนี่ย นาข้าวที่ไหนครับ
นาตะพัว
เอาเขาเรียกว่านาตะพัวอยู่ตำบลตั้งใจอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
บ้านปะ
นี่คือสภาพ ของนาณปัจจุบันนะครับ
4 เดือน
4 เดือนนะครับหลังจากที่เราหยอดไปแล้ว4
ประมาณ4 เดือนหลังจากหยอด
เดือน นะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ ไม่มีน้ำเลยนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล นะครับ ก็ ปรากฏว่ามีพายุโนอึลเข้ามานะครับ
ผลกระทบ
ก็คาดหวังกันมากเลยตอนนั้นนะว่า จะได้น้ำ แต่มันตกไม่หนักครับแต่ว่ามันก็ตกทั้งวันแหละแต่ตกไม่หนักก็ยังไม่เห็นมีน้ำนะครับ แต่หลังจากพายุโพดุลผ่านไปก็
โนอึนโนอึน
เอ้ยโนอุนโนอึนโนอึนนะโนอึนผ่านไป
โนอึนอึน
ครับมันก็มีตกสะสมมานะฮะเรื่อยๆ สุดท้ายไม่รู้น้ำมาจากไหนครับ นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยท่าน นะครับเนี่ยน้ำนะครับ
นาแปลงนี้
ตอนนี้ ครับ
ใกล้ลำห้วย
จะชนะยาแล้วนะครับโอ้ยดูฮะโอ้โหนี่คือชาวนาสมัครเล่นนะครับ
ไหนๆลงมาแล้วนะคะจะให้ดูนิดนึงอ่ะ
เนี่ยเรากำลังจะเก็บอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีจะลงมาดูข้าวแต่มีผักบุ้ง
มันมี ได้ผักบุ้งนะครับ
นี่ทางนี้ค่ะ
เนี่ย ผมพยายามหาผักขะแยงหรืออีออมอยู่นะ
ยังไม่งอกค่ะน้ำเพิ่งมาได้สักอาทิตย์หนึ่ง
ยังไม่งอกนะปกติตรงเนี้ยจะมี ผักขะแยงนะ คนอีสานเรียกผักขะแยง นะแต่ตอนนี้เราได้ผักบุ้งครับ
แต่ถ้ามีเยอะก็เป็นวัชพืชเหมือนกันแต่เราก็ถือว่าเราไม่ได้ฉีด
ครับ ครับ
ยาฆ่าแมลงอะไรมันก็เลยขึ้นได้
เนี่ย
เหมือนน้ำไม่เยอะนะคะดิฉันลงไปแล้วก็กลายเป็น
เนี่ยดูนะครับ มันก็เยอะนะพอนะน่าจะพอแล้วนะครับปีนี้นะครับน้ำขนาดนี้
เยอะ ถามว่าตอนนี้ข้าวถึงไหน
ครับเดี๋ยวให้มาดูภาพรวมครับว่าเป็นยังไงครับเนี่ยนาข้าวตรงแถวนี้ฮะ
4 เดือนผ่านไป
นะครับมันเพิ่งน้ำเพิ่งมานะครับก็เลย อาจจะต้องใช้เวลาสักอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับเพื่อให้ข้าวมัน เขาเรียกไงนะ คือ ให้มันพุ่งตัวขึ้นมานะครับ ชนะหญ้านะครับ ให้หญ้าตายนะครับ
ช่วงนี้เขาจะเรียกว่าข้าวกำลังตั้งท้องค่ะ
ข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ยคือภาษาราชการนะครับคือข้าวกำลังตั้งท้อง
นี่ค่ะ จะดูกอแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ
นะครับผมเองก็ เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ
โคลสมาดูก็ได้ค่ะมันตั้งท้องยังไงจะได้
ไหนฮะเอาเราลองดูนิดหนึ่งครับว่าการตั้งท้องของข้าว นะครับวันนี้เราพามาเรียนรู้กัน
อันนี้คือต้นข้าวนะคะอันนี้เรียนรู้จากพ่อนะคะ
ครับเอา
อันนี้คือต้นข้าว
ครับ
มันเริ่มสะสมอาหารมันก็จะเริ่ม ต้นก็จะกลมๆมากขึ้นจะเริ่มป่องๆชาวบ้านเขาก็ใช้ว่าเป็นข้าวเริ่ม
อืม ครับ
แต่งตัวเตรียมตั้งท้อง
แต่งตัว อ๋อ
สะสมอาหารเพื่อเตรียมออกรวงค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
อันนี้ค่ะ กอนี้ค่ะ
มันจะใช้เวลาตั้งท้องสักกี่เดือนนะกว่าจะออกมาเป็นเม็ด
ก็ถ้าอย่างนี้อีกประมาณ 2-3 สัปดาห์เราก็น่าจะเริ่มเห็นรวง
อ๋อครับ
เขาเรียกรวงข้าวน้ำนมอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งประมาณอีก 2-3 อาทิตย์
ครับ ก็ปีนี้
2 อาทิตย์
ยังไงก็ดีใจแทนชาวนากันนะครับชาวเกษตรกรบ้านเรานะครับ
ล่าช้านิดนึง
เพราะว่าเราลุ้นกันเหลือเกินนะครับว่าจะปีนี้จะ ได้ผลผลิตหรือเปล่าจะได้มีข้าวกินหรือเปล่า สุดท้ายแล้วน่าจะมีกินนะครับ แต่จะ
ได้ผลผลิต
ได้ผลมากน้อยหรือยังไงนี่ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เยอะ
นี่เราเห็นข้าวต้นข้าวชัดๆเลยนะครับเขียวนะครับเขียว นะครับ แล้วมันก็จะมีต้นวัชพืชหรือผักเผือกอะไรเนี่ยมันจะขึ้นแซมนะครับ ธรรมชาติมากนะครับทุ่งนาบ้านเรานะครับ มาแล้วก็ชาวนา นะครับเป็นชาวนาที่ จำเป็นนะชาวนาจำเป็นนะครับ นะครับ
มาดูนะ
อ้าวเนี่ยเอาให้เห็นภาพรวมทั้งทุ่งเลยนะครับทั้งทุ่ง เรียกว่าทุ่งนา บ้านป่านะครับ ตำบลตั้งใจครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
จริงๆทุ่งตรงนี้มันจะรอยต่อของตำบลตั้งใจ
นะครับ
มีแมงปอด้วยค่ะ
โอ้นี่ให้เห็นก่อนให้เห็นทั้งทุ่ง โอ้โห นะครับ เห็นภาพนะครับ นานๆนะครับเราจะมาอยู่กลางทุ่งกันทีหนึ่ง นะครับต้องเอาภาพสวยๆงามๆครับฝาก พี่ๆน้องๆชาวผอ.โจ้ Channel นะครับ ครับมันก็จะมีพวก ตีติงเรไรนะครับแมงต่างๆนะครับ
ช่วงนี้แมงปอจะเยอะค่ะ
อ๋อแมงปอก็เยอะ นะครับเนี่ยอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับอยู่ในเมืองกรุงหรืออยู่ที่ไหนนะ มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ แบบบ้านๆนะฮะ นะครับมันมีความสุขนะครับเป็นความสุขที่ ไม่ต้องใช้เงินซื้อนะฮะ นะครับ ก็ วันนี้เราก็
ขอประมาณ อีก 1 หรือ 2 สัปดาห์น่าจะมาดูช่วงที่ออกรวง
อ๋ออีก 1-2 สัปดาห์เนี่ยก็จะออกรวงแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาท่านมาดูกันอีกนะครับมาตามลุ้นกันนะครับว่า ผลผลิตปีนี้นะครับจะเป็นยังไง นะครับ ก็วันนี้ นะครับก็ เราคงจะนำเสนอกันเพียงเท่านี้ก่อน นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ